พูดแบบไม่สตอเบอแหลค่ะข้าวโพดลั่นยังไม่ให้อภัยเพื่อนด้านเจนสุดาโพสต์ฟาดอีกทำธุรกิจสิบสามปีไม่เคยคิดคดโกงใคร ไม่เคยออกมาไลฟ์ชี้แจงอะไรเลยนะคะแต่ว่าโพสต์ลอยๆทุกครั้งก็เจ็บทุกดอกสำหรับเจนสุดาหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้าที่ลงทุนกับเพื่อนรักนานาไรบีนาและก็สูญเสียไปถึงสี่สิบล้านค่ะและดูเหมือนว่าจะแพ้เสียงในหัวนะคะช่วงนี้ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ถึงธุรกิจแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองแคปชั่นสะท้อนความรู้สึกความในใจมากมายที่สื่อออกมานะคะบอกว่าเจนสุดาคอลเลกชันเนี่ยกว่าจะเติบโตมาถึงวันนี้แล้วก็มีการฟาดประโยคเด็ดไม่เคยคิดที่จะคดโกงใครไม่เคยคิดอยากรวยบนเงินของคนอื่นเปิดแบรนด์เจนสุดาคอลเลกชันมา สิบสาม ปีแล้วค่ะ ทำเล็กๆค่อยๆทำ ใช้เงินของตัวเองตั้งแต่บาทแรก ไม่เคยกู้แบงค์ ไม่เคยมี investor ไม่มีหุ้นส่วน ไม่เคยสัมผัสกับความสำเร็จที่ได้มาแบบข้ามคืนทุกอย่างที่ได้มาในวันนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจในการวางแผนธุรกิจอย่างจริงจัง ค่อยเป็นค่อยไป ไม่เคยคิดที่จะคดโกงใคร ไม่เคยคิดอยากรวยบนเงินของคนอื่น ใช้เท่าที่มีเก็บซะมากกว่าใช้ มาถึงวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนแบรนด์เสื้อผ้าเล็กๆของเจนนะคะ เจนจะตั้งใจทำต่อไป ซื่อสัตย์กับสิ่งที่เราทำ ผลของสิ่งที่เราทำมันจะออกมาให้เห็นเสมอ เจนเชื่ออย่างนั้นค่ะ โดยก็มีคอมเมนต์เพื่อนๆแก๊งนางฟ้า แล้วก็เพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้กันอย่างรัวๆ โดยทางด้านแอนอลิชาเสาหลักของเพื่อนแก๊งนางฟ้าก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยว่าเจนทำได้แน่นอนเราเชื่อในตัวเจนไม่เคยคิดว่าเจนจะต้องเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ในชีวิตเห็นเจนตั้งใจทำงานนี้ตั้งแต่วันแรกจนประสบความสำเร็จเราภูมิใจในตัวเจนขณะที่ทางด้านของข้าวโพดสมิทธินันท์นะคะอดีตเพื่อนสนิทอีกคนของนานาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหายค่ะโดยข้าวโพดเนี่ยออกมาเปิดใจว่ายังไม่ให้อภัยเพื่อนคนนี้นะคะเนื่องจากถูกหลอกให้ลงทุนสูญเงินจำนวนมากและก็รู้สึกว่ามิตรภาพและความไว้ใจถูกทำลายลงซึ่งล่าสุดค่ะข้าวโพดได้ออกมาพูดในรายการว่ายังไม่หายโกรธและไม่คิดจะให้อภัยง่ายๆเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่คือความไว้ใจที่พังทลายบางคนก็บอกไม่สงสารพวกพี่บอกว่าคนล้มอย่าข้ามว่าอยากจะบอกว่าเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพวกเราคือคนที่ล้มพวกเราเดินอยู่ดีๆมีชีวิตอยู่ดีๆแต่ถูกถีบให้ล้มเลยนะทั้งที่พวกเราเป็นคนล้มแต่กลับถูกมองว่าเป็นตัวร้ายก็คิดว่ามันไม่แฟร์ก็อยากให้ลองคิดกลับกันว่าถ้าเขาโดนคนที่เรารักเราไว้ใจที่สุดทำเราเสียใจเชื่อว่าก็ไม่มีใครโอเคหรอกถามว่าให้อภัยเพื่อนคนที่ทำให้เราเจ็บได้ไหมใจก็อยากให้อภัยนะแต่ตอนนี้คงยังไม่ได้จริงๆ
พี่ให้อภัยเขาไหม
อืม
พี่ไม่อยากสตอเบอแหลนะ พี่ยังไม่ให้อภัยเขา
อืม
ยากมากเลย
อืม
ถ้าพี่บอกว่าพี่ให้อภัยแล้ว จะเป็นไปได้ยังไง
ค่ะ
คือเรายังไม่เริ่ม เรายังไม่เริ่ม process การ
อืม
การใช้กฎหมายเลยอะ คือพี่ยังไม่ให้อภัยเขาหรอก แต่ในใจพี่อยาก
อืม
อ่ะพี่บอกเลยความอยากอะร้อย
ค่ะ
เต็มร้อย เกินร้อย
อืม
แต่พี่ แล้วแต่พี่บอกเลยว่า ตอนเนี้ยที่พี่ดูข่าวเขาหน้าตาแย่ๆ หรือ เห็นว่า business เขามันไปไม่ค่อยดีอ่ะเราก็พูด reflect ถึงตัวเราด้วยว่าเราเราไม่ได้เงินแล้วแน่ๆเลย
อือฮึ
หรือ
อืม
แล้วแล้วเขาต้องแล้วเขาจะเป็นยังไง
อืม
พี่ยังมีความเป็นห่วงจิตใจตรงนั้นเขาอยู่
อืม
พี่ยังเป็นเป็นห่วงหลานๆอยู่
อือฮึ
พี่ต้องรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึกขนาดเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงเนาะ
อือฮึ
เขาคงต้องแย่ไปไม่อาจจะแย่กว่าเราอีกแต่พี่บอกเลยว่าวันนั้นน่ะมันจะมาถึงพี่รู้ว่าวันที่พี่จะให้เขาอภัยพวกเขาอะ
อืม
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะพี่เชื่อว่ามาถึงเพราะพี่อยากจะให้อภัยเขา
อืม
คือเราอะก็คิดว่าอะเราโดนหักหลังเราโดนหลอกเราโดนโกหกใส่เราโดนโกงแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีเราอาจจะเป็นคนโง่และโลภเรากับเพื่อนพี่ที่เจอกันเนี่ยลงลำเดียวกันเนี่ยมันเหมือนสร้าง mini group therapy ได้เลยนะเราคุยกันตลอดทุกเรื่องกลายเป็นว่าไอ้เพื่อนที่โดนกลุ่มเนี้ยเล็กๆของเราเนี่ยรักกันมากขึ้นและให้กำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าถ้าพี่โดนคนเดียวนี่พี่ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะมันก็เป็นกลุ่มคนที่โดนเหมือนกันแล้วดัน
อืม อืม อือฮึ อืม ๆ เข้าใจ อือฮึ
ดันเป็นสถานการณ์ใกล้เคียงกันหมด
อืม
story อาจจะไม่เหมือนกันแต่เราไม่ได้เป็น
อืม
bad guys ไงเราก็เลยนอนหลับแบบสนิทตอนนี้นะแต่แต่หลายๆคนก็นอนไม่สนิทอยู่นะหลายๆคนก็
อืม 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 เข้าใจ
พี่ข้าวโพดบอกเลยพี่ค่อนข้างที่จะอยากจะให้ตัวเองมีความสุขเร็วแต่พี่จะบอกเลยว่าหลายๆคนที่เราอยู่ในกลุ่มเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกคนเขาจะปลงเร็วไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะมีความสุขเร็วนะมันก็ใช้เวลามากๆเหมือนกัน
อืม อืม
บางวันบางคนก็ยังร้องไห้อยู่เลยบางทีคนก็แบบสงสารไม่สงสารพวกพี่ไปบอกบอกว่าคนล้มอย่าข้าม
อืม
พี่บอกเลยว่าพวกพี่เป็นคนล้มแนท
อืม
คือพี่พี่อยากจะบอกว่าเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าบางทีคนบอกว่าคนล้มอย่าข้ามแต่พวกเราเดินอยู่ดีๆ
อืม
พวกเรามีชีวิตอยู่ดีๆแล้วก็ถูกถีบให้มันล้มลงเลยนะพี่ขอเลยถีบสองขาเลยให้ล้มลงคนที่ล้มอ่ะคือพวกเรา
อือฮึ อืม อือฮึ
แล้วพวกเราก็ถูกรู้สึกว่าบางทีเราก็ถูกมองว่าเราอ่ะไปตัวร้ายแต่ทั้งๆที่พวกเราอ่ะเป็นคนล้มจริงๆ
เป็นตัวร้าย อืม อืม
ฝั่งนั้นเขาก็อาจจะล้มอยู่แล้วเพราะว่าชีวิตเขามันก็ไม่น่าจะดีไปกว่าพวกเราหรอกตอนนี้ถูกไหมคะถ้าเขาล้มก็เป็นเพราะตัวเขาเอง
อืม
ถูกไหมคะเราก็ต้องแยกแยะให้เป็นไอ้ข่าวแบบนี้มันก็ทำให้พี่จิตตกนะ
อืม
เพราะว่าพี่คิดว่ามันไม่แฟร์ที่คนที่จะมองเราแบบนี้เพราะว่าเราเป็นผู้เสียหายเราเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรแม้กระทั่งจิตใจของเราแล้วก็เงินทองของเราด้วยพี่ก็คิดว่ามันไม่ค่อยแฟร์แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า Public อ่ะเขาไม่รู้จักเราเขาก็พูดไปตามสิ่งที่เขาเห็น
อืม
หรือว่าอะไรที่มันสนุกปากเราก็ต้องปลงให้ได้
ซึ่งชื่อของข้าวโพดนะคะในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกลายเป็นชื่อที่มีคนค้นหาแล้วก็อยากรู้จักประวัติของเธอมากที่สุดคนหนึ่งค่ะ และนอกเหนือจากที่มาแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวของเธอ จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนแบบไหน บางคนเนี่ยก็ตัดสินเธอผ่านไลฟ์บนโซเชียลมีเดียด้วยความที่เป็นคนที่บุคลิกตรงไปตรงมาพูดจาเสียงดังน้ำเสียงดุดัน เธอก็ถูกมองว่าเป็นตัวร้ายที่ทิ้งเพื่อนในยามลำบาก แต่จริงๆแล้วเธอคือหนึ่งในเหยื่อของเหตุการณ์ดราม่าที่มีทั้งเงินและเพื่อนสนิทเข้ามาพัวพัน โดยยอดความเสียหายจากหลายเคสรวมกันเนี่ยมันก็ร้อยกว่าล้านนะคะ โดยคุณข้าวโพดเปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญค่ะ ที่ช่วยดึงสติให้เธอกลับมาเห็นคุณค่าของเพื่อนที่ยังอยู่ ซึ่งคอยเป็นกำลังใจให้กัน รวมถึงการมองเห็นความสุขง่ายๆ ที่ได้รับจากครอบครัวที่คอย support มาเสมอตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่องจนถึงวันนี้ และบทเรียนที่เจ็บที่สุดคือการให้ใจเต็มร้อย โดยไม่ตั้งกำแพงจนกลายเป็นดาบสองคม ที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเธอเอง โดยข้าวโพดนะคะก็เรียนรู้ว่าอย่าเชื่อสัญญาใจของใครเพียงเพราะคำว่าสนิทค่ะ